สวัสดีครับ เล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว summit Honda ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้พามาชม Honda Civic นะครับ 1.8e นะครับตัวนี้รถปี 2012 นะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับรถปี 2012 นะครับเลขไมล์อยู่ 90,000 กิโลครับ ไมล์น้อยมากเลยนะครับเฉลี่ยแล้วปีละไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับลูกค้าครับ ตัวนี้ราคานะครับพิเศษเลยอยู่ที่ 428,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับกู้เต็มได้เลยนะครับไม่ต้องดาวนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับก็มีขับฟรี 60 วัน แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 4 ปีอยู่ที่ 2.59% นะครับลูกค้าครับหรือลูกค้าเลือกผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดเลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวไปดูรถกันเลยครับว่าคันนี้มีอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ ครับเป็นไงบ้างครับชมรถรอบๆคันแล้วนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับมาพร้อมชุดแต่งรอบคันด้วยนะครับคันนี้นะครับครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหา รถผ่อนไม่เกินประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับเล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับโชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับเข้าแวะเข้ามาชมรถ ก่อนได้เลยนะครับลูกค้า ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับลูกค้าครับยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ